สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just_toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้นะครับก็มารีวิวตัวนี้เลยครับ HL01 นะครับ History of Law นะครับล็อตญี่ปุ่นนะครับนี่โคลาซอนครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just_toy ด้วยนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับก็มีอยู่ 3 ชิ้นนะครับโมเดลเสาฐานนะครับมาดูที่ตัวโมเดลกันก่อนเลยครับ นี่โคราซอนของเราครับ เป็นไงครับสวยไหมครับ ดูหน้าชัดๆครับนี่แล้วก็มีสูบบุหรี่นะครับ เปลวไฟไฟติดเสื้อนะครับเป็นคนซุ่มซ่ามนะครับผม ดูลายครับนี่เป็นไง ด้านหลังนะฮะ นี่ด้านหลัง โอเคนี่ตาปั๊มของเขาครับ นี่ตาปั๊ม ชัดเจนนะครับ ละเอียดสวยงามครับโดยเฉพาะตรงนี้ฮะ ต่อไปครับก็จะเป็น โอเคหยิบผิด <laughs> เสานะครับเสาเขียนคำว่า B อยู่ตรงนี้นะครับ B B เห็นไหมฮะ แล้วก็ ฐานครับ นี่ตามนี้เลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันครับนี่ก็ ใส่ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ฮะแล้วก็เอาตัว ฐานมาใส่นะครับ จะมีหมุด2อันนะ โอเคเรียบร้อยครับไปดูกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just_toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ